อยากเรียนครูมศว มีทั้งเอกเดี่ยว เอกคู่ มีสาขาต่างๆให้เลือก มีสาขาอะไรบ้าง รู้ครบจบในคลิปนี้คลิปเดียวครับ สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่โชคแห่งช่อง I am Teacher and Traveler นะครับ วันนี้มาในส่วนของ Part I am Teacher นะครับ จะมาเป็นครูแนะแนวการศึกษาต่อนะครับ ก็วันนี้มีน้องๆนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับหลักสูตรของคณะศึกษาศาสตร์มศว ครับว่ามีหลักสูตรอะไรบ้าง เอกเดี่ยวเอกคู่ มันแตกต่างยังไงครับ พี่ก็ inbox มาถามตั้งแต่งานเปิดบ้านมศว เลยวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับรีวิวภาพรวมของหลักสูตรของคณะศึกษาศาสตร์มศว ว่ามีกี่สาขากี่หลักสูตรอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามารู้จักในส่วนของคณะศึกษาศาสตร์มศว ก่อนนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไงคร่าวๆนะครับ ก็คือคณะศึกษาศาสตร์มศว นะครับ เป็นวิทยาลัยฝึกหัดครูชั้นสูงมาก่อนนะครับ แล้วก็พัฒนาการมาเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษานะครับ แล้วก็พัฒนาการเป็นยกระดับเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีมายาวนานกว่า 71 ปีนะครับ โอ้โห ยาวนานมากๆนะครับ ซึ่งสถาบันนี้ครับเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงในการผลิตครูอย่างมากนะครับ ก็น้องๆที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นครูก็แนะนำอย่างมากนะครับ มาเรียนที่ครูมศว นะครับ ทีนี้ part ของมีกี่สาขาอะไรบ้าง มีหลักสูตรเอกเดี่ยวเอกคู่มันแตกต่างกันยังไงนะครับ เรามาดูที่เอกเดี่ยวเอกคู่กันก่อนนะครับ เอกเดี่ยวนะครับ ตรงตัวเลยก็ชื่อตามชื่อเลยคือเอกเดี่ยวเนี่ยคือจะเรียนหลักสูตร 4 ปี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิตหรือว่ากศวที่เรารู้จักกันนะครับผมก็จะเรียนตามสาขาวิชาที่เราเลือกไปที่เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สาขา ก็มีดังนี้นะครับ การศึกษาปฐมวัยเวลาเรียนจบไปก็เป็นครูปฐมวัยคือคุณอนุบาลนั่นเองทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับ การประถมศึกษานะครับก็เป็นครูประถมเวลาสอบจบไปก็เป็นสอบบรรจุเป็นครูประถมนะครับ3นะครับจิตวิทยาและการแนะแนวอันนี้ก็เป็นครูแนะแนวน้องๆจะรู้จักครูแนะแนวกันดีนะครับในส่วนของทั้งครูเป็นตอนประถมและก็มัธยมแต่ส่วนใหญ่น้องๆจะมารู้จักในตอนมัธยมกันนะครับในการแนะแนวการศึกษาต่ออย่างเงี้ยแล้วก็หลักสูตร ต่อมาคือเอกอุตสาหกรรมการศึกษาไฟฟ้าน่าจะเป็นเอกหลักสูตรเดียวในประเทศไทยนะครับที่มศวผลิตขึ้นมาทำขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของครูช่างครับผมก็คือเวลาจบไปก็จะไปสอบเป็นครูที่โรงเรียนทั้งสายสามัญแล้วก็สายวิชาชีพนะครับก็คือเป็นครูช่างนะครับในโรงเรียนหรือว่าจะเป็นครูในส่วนของโรงเรียนอาชีวะครับเป็นครูช่างไฟฟ้าเนี่ยเป็นต้นครับ ก็จะหลักๆก็จะมีให้เลือกเอกเดี่ยวทั้งหมด4สาขาวิชาเรียน4ปีจบไปก็สอบเลือกบรรจุตามชื่อของสาขาวิชานั้นๆเลยครับ มาในส่วนของเอกคู่นะครับน้องๆจะสงสัยว่าที่มศวผลิตเอกคู่ขึ้นมามันมีข้อดีข้อเสียข้อด้อยยังไงครับผม ก็พูดข้อดีก่อนก็แล้วกันนะครับก็ที่เอกคู่นะครับมันจะเรียนคู่ขนาด2คู่กันเวลาจบไปนะครับสามารถที่จะข้อดีแบบคือสามารถเลือกสอบได้เอกใดเอกหนึ่งนะครับเวลาสอบบรรจุ มันจะได้เปรียบมากๆแต่ว่าข้อด้อยของมันก็คือมันอาจจะเรียนเยอะไปหน่อยนะครับผมหรืออาจจะมองเป็นข้อดีก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเอกคู่นะครับมันจะมีทั้งหมด8สาขาวิชานะครับให้เลือกนะครับเวลาน้องสอบเข้ามานะครับน้องจะต้องยื่นนะครับถ้าอยากเรียนเอกคู่นะครับต้องยื่น8สาขาวิชานี้หลักก่อนนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ1การศึกษาการประถมศึกษานะครับก็นี่ก็ชื่อตามตัวนะครับก็คือจะเป็นครูประถมนะครับ2นะครับอุตสาหกรรมศึกษาอันนี้ก็จะเป็นครูช่างนะครับเกี่ยวกับการสอนวิชาการงานอาชีพหรือว่าเป็นครูช่างที่สอนในโรงเรียนทั่วไปนะครับหรือว่าทั้งเป็นสายสามัญแล้วก็สายวิชาชีพนะครับผม ก็อันนี้เป็นครูช่างนะครับ3นะครับเทคโนโลยีการศึกษานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับครูที่ใช้ในการสื่อหรือว่าเทคโนโลยีในการผลิตสื่อต่างๆหรือว่าเป็นครูที่เน้นสอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีการศึกษาวิชาคอมพิวเตอร์เขาก็สอนเขาก็สามารถที่จะทำได้นะครับผม4นะครับเอกจิตวิทยาและการแนะแนวนะครับนี่ก็จะเป็นของ ตรงตัวก็คือเป็นครูแนะแนวนะครับในโรงเรียนทั้งประถมและก็มัธยมนะครับก็อย่างน้องเนี่ยมาเรียนต่อเนี่ยก็ต้องไปปรึกษาครูแนะแนวบ้างใช่ไหมครับ เอกที่5นะครับการวัดประเมินและก็วิจัยการศึกษานะครับอันนี้เอกนี้เป็นเอกที่เพิ่งเปิดล่าสุดในปีนะครับก็คือเวลาอนาคตนะครับเอกนี้จะมีบทบาทอย่างมากคือในการที่จะเรียนหรือทำโรงเรียนต่างๆนะครับเขาต้องใช้การวัดประเมินข้อสอบนำการวิจัยการศึกษาในโรงเรียนนะครับคือครูนี้ก็จะมีบทบาทในอนาคตครับ อันที่6นะครับการศึกษาพิเศษอันนี้ก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับเด็กพิเศษเด็ก gifted เด็กที่มีพิการทางด้านสายตาพิการทางด้าน การได้ยินแขนขาอย่างเงี้ยครับผมก็พิการต่างๆหรือว่ามีการความต้องการพิเศษต่างๆครับก็จะมาเรียนในส่วนของการศึกษาพิเศษนี้ก็คือครูจะมีความสามารถในด้านนี้คือจะช่วยเด็กพิเศษได้สามารถที่จะเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะครับผมก็จะไปเป็นครูประจำสถาบันการศึกษาพิเศษต่างๆหรือว่าศูนย์การศึกษาพิเศษต่างๆทั่วประเทศไทยหรือจะเป็นครูในระบบก็ได้ครับ อันที่7ครับการศึกษาตลอดชีวิตอันนี้ก็ เป็นพูดง่ายๆคือเป็นครูกศนหรือว่าการศึกษานอกระบบเอาก็คือจะเป็นการสอนผู้ใหญ่ตลอดชีวิตเลยก็คือจบไปก็เป็นครูกศนได้นะครับผมหรือจะมาสอนในโรงเรียนก็ได้นะครับแล้วก็อันที่8นะครับเอกการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนอันนี้ก็เป็นเอกน้องใหม่ที่เปิดยังไม่นานมากนะครับก็จะร่วมผลิตกับโพธิวิชาลัยนะครับก็คือเป็นครูที่เน้นลงชุมชนใช้ปราชญ์ชาวบ้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนะครับที่เป็นศาสตร์เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนนะครับไปสอนในชุมชนนะครับก็อันนี้ก็เป็นเอกที่น่าเลือกเหมือนกันครับผม ก็จะเห็นนะครับคือเมื่อกี้เห็นเอกคู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้เวลาเรียนเอกคู่เมื่อบอกแล้วใช่ไหมแต่ในต้นๆนะครับว่าเอกคู่เราต้องเรียนคู่กัน2เอกอันเนี้ยเวลาเลือกเอกเนี้ยทั้ง8เอกเนี้ยเข้ามาตอนเราจะเลือกแค่เอกใดเอกหนึ่งนะครับเลือกเข้ามาเรียนอย่างเช่นเลือก เอกชีวิตและแนวเข้ามาเรียนครับก็เลือกเอกชีวิตและแนวเอกคู่เข้ามาทีนี้พอเลือกมาปั๊บเราต้องพอมาเรียนตอนปี1เทอม1ครับเราต้องสอบเอกคู่เพื่อเรียนคู่กันจนจบปี4มันมีเอกคู่อะไรให้เลือกบ้างนะครับเรามาดูกัน เมื่อเราเลือกเอกคู่เอกที่1มาแล้วใช่ไหมครับเราต้อง พอเข้ามาเรียนตอนปี1เทอม1นะครับเราต้องสอบเข้าเอกคู่ที่2สำหรับเรียนคู่กับเอกที่1บอกแต่ต้นแล้วว่าเอกคู่เนี่ยมันต้องเรียน2เอกด้วยกันนะครับเพื่อจบไปมันจะสามารถสอบบรรจุได้2เอกหรือว่าเลือกสอบเอกใดเอกหนึ่งก็ได้นะครับ มีเอกคู่ที่2ที่เรียนคู่กับเอกที่1เนี่ยมีเอกอะไรบ้างมีทั้งหมด7เอกด้วยกันดังนี้นะครับ1นะครับเอกการศึกษาปฐมวัยก็คือเรียนคู่เป็นครูปฐมวัยได้นะครับหรือ2นะครับการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยอันนี้ก็คือเป็นครูภาษาไทยเลย3นะครับการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอันนี้ก็เป็นครูภาษาอังกฤษ4นะครับการจัดการเรียนรู้สังคมศึกษาก็เป็นครูสังคมนะครับ5การจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์นี่ก็เป็นครูคณิตศาสตร์6การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นี่ก็เป็นครูวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับแล้วก็7การคอมพิวเตอร์ศึกษานะครับก็คือเป็นครูคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ตัวอย่างการเลือกเรียนตามหลักสูตรเนี่ยเวลาสมมติว่าหนูจะ สอบ TCAS หรือว่ายื่น TCAS เข้ามานะครับหนูจะเลือกยังไงดีครับพี่ผมจะเลือกยังไงดีครับก็จะมีตัวกรณีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าสมมติว่าให้เราเลือกก่อนว่าเราอยากเรียนเอกเดี่ยวหรือเอกคู่ก็ให้ชั่งน้ำหนักก่อนว่าอยากชอบเอกเดี่ยวมากกว่าหรือชอบเอกคู่มากกว่าเอกเดี่ยวก็จะเรียนเพียวๆไปเลยจบไปก็สอบบรรจุได้ตามเอกนั้นหรือเอกคู่อยากเรียนทั้งเอกคู่คู่กันเวลาจบไปจะได้มีโอกาสในการทำงานมากกว่าอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถที่จะเลือกเรียนครูเอกคู่ได้ทั้ง2อันนะครับมีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันนะครับไม่มีเอกใดที่ดีไปกว่ากันนะครับให้น้องๆเลือกกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวตัวอย่างการเลือกเรียนตามหลักสูตรนะครับเอกเดี่ยวนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่4เอกที่บอกกันก็คือหนูสามารถยื่นมาตามชื่อของเอกนี้ตามได้เลยก็คือการศึกษาปฐมวัยการประถมศึกษาชีวิตการแนะแนวอุตสาหกรรมศึกษานี่ก็คือเลือกมาได้เลยนะครับว่าจะเอาเอกใดเอกหนึ่งนะครับ จบไปก็บรรจุตามชื่อที่เป็นเอกเดี่ยวเลย ทีนี้เอกคู่ครับผมอันนี้ต้องยกกรณีพี่โชคยกมาให้2เคสให้เห็นนะครับเวลาจะเลือกสอบเข้ามานะครับเวลาอยู่ยื่น TCAS เข้ามานะครับให้เลือกที่เอกคู่นะครับถ้าจะเรียนเอกคู่สมมติว่านายก อยากเป็นครูแนะแนวและเป็นครูคณิตศาสตร์ไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนยื่นคะแนนนะครับ TCAS ต้องเลือกสาขานะครับ จิตวิทยาและการแนะแนวเอกคู่นะครับย้ำนะครับเลือกเข้ามาเนี่ยครับให้เลือกจิตวิทยาและการแนะแนวเอกคู่นะครับทีนี้พอติดเข้ามาปั๊บเราก็มาเรียนมศวคณะศึกษาศาสตร์ปี1เทอม1นะครับเราก็ต้องมาสอบเอกคู่ที่2นะครับเมื่อสอบติดเข้ามาเรียนปี1เทอม1แล้วต้องสอบเข้าเอกคู่ที่2ก็คือเราอยากเป็นครูคณิตใช่ไหมครับแล้วก็สอบเข้าเอกคู่ที่2การจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์นั่นเองครับก็สอบเข้ามานะ หรืออีกกรณีเคสต่อไปสมมติว่านายขออยากเป็นครูการศึกษาพิเศษคู่กับครูภาษาอังกฤษ ก็ตอนยื่น TCAS เข้ามาต้องเลือกสาขาการศึกษาพิเศษเอกคู่แล้วก็เมื่อสอบติดเข้ามาเรียนปี1เทอม1แล้วนะครับต้องสอบเข้าเอกคู่ที่2สอบเข้าเอกคู่ที่2ก็คือต้องการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนั่นเองครับ หรืออย่างยกตัวอย่างเคสพี่เลยก็แล้วกันอย่างพี่โชนะครับพี่โชเรียนเอกคู่เนาะพี่โชเรียนเอกจิตวิทยาและการแนะแนวหลักสูตรการเรียนรู้คณิตศาสตร์ก็คือพี่โชเรียนคู่กันนะครับก็ตอนพี่โชคสอบเข้ามาตอนม.6 นะครับตอนจะเข้าปี1ก็ยื่นเอกจิตวิทยาและการแนะแนวเอกคู่เข้ามาพอสอบติดปั๊บก็เข้ามาเรียนจิตวิทยาในการแนะแนวนะครับในเทอมที่1ทีนี้ก็จะมีคณะก็จะประกาศให้นะครับสอบเข้าเอกคู่ที่2คือตอนรุ่นพี่อะครับคือมันจะใช้หลักสูตรในการสอบก็คือจะใช้การสอบคล้ายๆ admission เลยก็คือเป็นสอบเป็นข้อสอบมาให้สอบแล้วก็สอบสัมภาษณ์แต่หลังๆมาหลักสูตรรุ่นหลังๆมาก็เริ่มเปลี่ยนใช้คะแนน O-NET ยื่นใช้ GAT PAT 9วิชาสามัญยื่นนะครับก็ คือแต่ละปีในการยื่นเข้าเอกคู่ที่2นะครับจะใช้เกณฑ์ไม่เหมือนกันก็อยากให้น้องๆนะครับเตรียมคะแนน O-NET มาดีๆเตรียมคะแนน9วิชาสามัญมาดีๆเตรียม GAT PAT มาดีๆนะครับเพราะว่าซึ่งคะแนนเหล่านี้มันมีผลในการสอบยื่นเอกคู่มากๆเลยนะครับ ก็พี่นะครับสอบจิตวิทยาและการแนะแนวเข้ามาปั๊บก็มาสอบเอกคู่คณิตศาสตร์ในเอกที่2ก็ตอนรุ่นพี่นะครับจะเลือกให้เลือก3อันดับนะครับในการเลือกสอบว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับตอนพี่นะครับพี่เลือกอันดับที่1คณิตศาสตร์อันดับที่2วิทยาศาสตร์ อันดับที่3ภาษาอังกฤษพี่ก็ปรากฏว่าพี่ก็สอบติดครูคณิตศาสตร์นะครับในอันดับที่1ก็เย่ก็ได้เรียนครูคณิตศาสตร์ก็ได้เป็นครูคณิตศาสตร์นะครับทีนี้เวลาจะไปสอบบรรจุนะครับก็ยกกรณีเคสตัวอย่างของรุ่นพี่ก็ตอนเข้ามาปี1ครับมันมีโครงการครูคืนถิ่นนะครับให้สอบคือรุ่นพี่พี่เรียนเอกคู่ใช่ไหมเรียนจิตวิทยาการแนะแนวเอกคู่กับครูคณิตศาสตร์เอกคู่นะครับคู่กันทีนี้พี่สามารถที่ไปสอบเป็นครูแนะแนวก็ได้หรือจะไปเป็นครูคณิตศาสตร์ก็ได้แต่ปีนั้นนะครับครูคืนถิ่นเปิดครูคณิตศาสตร์พี่โชคก็เลยเลือกไปสอบครูคืนถิ่นคณิตศาสตร์ปรากฏว่าสอบติดครับน้องๆโอ้โห ดีใจมากๆครับผมตอนนี้ก็เรียนรอที่จะไปบรรจุเป็นครูคณิตศาสตร์นะครับคือพี่เรียนจบไปตอนหลักสูตรพี่ยังเรียน5ปีก็คือจบไปก็ไปสามารถไปบรรจุเป็นครูคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนได้เลยนั่นเองครับ ก็จะได้น้องๆคิดว่าน้องๆก็น่าจะเห็นภาพรวมของครูนะครับของคณะศึกษาศาสตร์มศว ข้าวนะครับ หากน้องๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับหลักสูตรเอกเดี่ยวเอกคู่หรือว่าสาขาต่างๆที่ยังอธิบายไม่ชัดเจนมากเนี่ยพี่อาจจะทำเป็น vlog แยกเป็นสาขาวิชาน้องๆให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าน้องๆสนใจสาขาวิชาไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้นะครับว่าอยากรู้อะไรสาขาอะไรในมศวหรือว่าอยากรู้คณะอื่นก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำ vlog หรือว่าทำคลิปอธิบายให้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆในการเลือกที่จะศึกษาต่อนะครับสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากน้องๆไว้ว่านะครับให้หาข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเรื่องอนาคตเรื่องการศึกษาต่อไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับมันมีผลต่อน้องในอนาคตไปอีก60 70 ปี 80 ปีเลยนะครับผมก็ดังนั้นจงเลือกคณะที่ใช่สาขาที่ชอบให้กับตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่โชคก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ